จากไปปากกาจารย์บิ๊กเขาต้องอีกคนนึงไง เขาต้องอีกมันมีหลายคนเนาะ
ลูกศิษย์เพิ่นหลายเอาจั่งซี้ซะ
จมูกอากาศจมูกเก่าไหมนี่
จมูกเก่า
อ๋อ
มันเบี้ยวแล้ว
อ๋อดูให้จมูกไหม
<coughs> กูจักอยู่มึงสิถ่วงกูว่ามันเบี้ยวบ่
บอเบี้ยวดิ มันตรงอยู่ดิ
เหลาไหมเหลาไหมเฮาแต่งหน้าเฮาก็เหลาเอา เป็นหยังคือคุมตาเขียวคุมตาซ้ำคักแท้
อ๋อ ถึกถึกอันนั้นถึก
อ๋อ
ตึง
โอ้ไปเฮ็ดอีหยังมา
เฮ้ยไม่อยู่นี่ฮะมันนี่
<laughs>
ไม่อยู่นี่ เออมันได้ยินปะวะ
อ๋อ ได้ยิน
วันนี้ยินดอก
<laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคน โอ้สี่พันคนแล้วแป๊บเดียว ตอนนี้อยู่ไหนคะพี่บิ๊ก
อยู่ปารีส
Paris
ปารีส
ออกเสียงหน่อย Paris
Paris
อ่า Paris
We stay in Paris now.
yeah
Very very um
very cool
very cold. Yes.
yes
อันนี้หนึ่งทุ่มที่ปารีสนะครับ
เอ้อมันห่างจากบ้านเฮาชั่วโมงหนึ่งเท่านั้น
ฟุ้งฟิงมาก ชั่วโมงเดียว
ปารีสใส่นี่
ปารีสพา
<laughs>
วันนี้เรามาในลุคปารีสเพราะเราอยู่ปารีสพี่น้อง
Paris
แมน
ปารีส
ส่วนสิบว่าเอฟซีดาหลายหมู่บ้านเด็กกับ ดาข่อยว่าข่อยว่าประตูเวลา ที่ประตูเวลาเนี่ยเพราะถามบิวจิตรชริยาเพราะว่ารอบิวจิตรชริยา
ฮะ อ๋อรอวิวจะผ่านตมอยู่
ใช่เพราะหน้ามัน
หน้าไม่ตรงปก
คือต้องต้องแต่งหน้าก่อนเขาถึงจะผ่าน
โอ้ยอย่าว่ะ
ตอนแรกเขาตอนแรกพอตมตมปุ๊บเขาไล่ออกไปข้างนอก นี่เรียกว่าขอเข้าน้ำแป๊บนึงก็สั่นไปแต่งหน้าขึ้นข้าวนึง
เออ ปึ๊บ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 
คอยขาคอยผ่านเลย
อ๋อ
คอยผ่านเลย
เออโอ้ยเนาะ
ขอจงขอใจพี่น้องมาขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์พี่น้อง
จ้ะ
อากาศหนาวๆสิเนาะ
แมน อากาศหนาวๆสิต้องจับบิวจิต
โอ้ย
<laughs> จับบิวจิต
เป็นอย่างขึ้นได้เปิดร้านก๋วยจั๊บถามดู
อ๋อ
สอบเป็นตะลองก็หรอ
ไม่ได้เซาเป็นนักร้อง
คือเกิดอะไรขึ้น
หรือว่า หรือว่าจะร้องแค่ร้านตัวเอง
คือ
อะไรแม่
คือเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้เปิดร้านก๋วยจั๊บ
ไม่ใช่ เอาไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก๋วยจั๊บเนี่ยเป็นเมนูประจำบ้าน
อืม
ประจำบ้านของบิวจิตรชริยาบิวจิตรชริยาเนี่ยกิน กินก๋วยจั๊บแต่หน่อยๆย่ายขาย
โอ
ก็เลยอยากเอามาต่อยอดเพราะว่าอยู่ขอนแก่นน่ะบ่ค่อยมีเส้นย้วนแบบนี
้ เอ้อ
เออ
อืมอืมอืม
แล้วก็แบบว่ามันเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยไงบอสก็เลยแบบเออเปิดล่องเมืองกันนาเออเพื่อ
อืม ในนี้มีใครอ่ะ
เพื่อเป็นรายได้แต่ว่าตอนนี้รู้
เหนื่อยบ่เปิดเปิดร้านอาหารเหนื่อยไหม
เพื่อเป็นรายได้แต่ว่าตอนนี้จักได้จักรูปล่ะก็เฮ็ดไปว่ามันเป็นความสุข
เออ ความสุข
เหนื่อยแต่ก็มีความสุข
ที่
ไม่คิดมาก
อืม
ช่างมันเถอะ
ตอนนี้ไม่คิดมากอนาเดือนหน้าเดือนเหือก็เริ่มเริ่มคิด <laughs> กูจะร้องเพลงหรือกูจะอะไรดี
เดือนหน้าก็เริ่มคิดแล้วพอติดลบแล้ว <laughs> โอ้ยบ่หาว่า
ไม่หรอกมันเป็น มันเป็นเดือนแรกๆมันธรรมดามันมันคอยเปิดพับเพื่อนมันกับเดือนแรกกับมูลปุยกันส่วนจะได้กับไล่กัน
อืม
โอ้
สามเดือนหกเดือน
สามเดือนหกเดือน
โอ้ยเจ้าได้หลาย เจ้าได้ไว้อยู่ตัวนั้นสามเดือนหกเดือนข่อยยังหาจุดหมายบ่ทันพออยู่ตอน
เจ้าก็เดือนเดือนเดียวนึงเดือนแรกนึงก็ที่ว่าไปกระต่ายตื้อจากของมันสิ
เออเอาเอา
คนมันสิเป็นสิบสาขาไปสิล่ะ
เต้ เต้
เออ
แชร์เน็ตให้หน่อย
โอ้
ทูมูฟมันช้า
ไปเศร้าใส่แล้วทูบมูไปเลยนะ
เออ
อ่ะ
เอาคือว่าคักแท้
อ๋อไปใส่กับมิตรสัญญาณบอมีใส่ว่าทุกข้อมันยังเลิศ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ทุกข้อมาเถาเนี่ย มาทุกข้อเถาบอ
เฒ่าอีหลีเจ้าเกิดยุคใดนี่บอดคือจังเกิดมื้อวานนี่
อ๋อ
ยุคขอม
ได้จากปารีสครับใช่ครับอยู่ปารีสตอนนี้คืออยู่แถวๆชานเมืองมันก็เลยเห็นไกลนิดนึงนะครับ บินกลับพรุ่งนี้เช้าเพราะพรุ่งนี้มีงานที่โคราชว่งใหญ่อืมมีงานวงใหญ่
ใช มื้องานอยู่ไสก่อ
อยู่โคราช
จอ
วงใหญ่เป็นจ้างแต่ว่ากับบินไปกลับ บินไปกลับเอา
ได้ตัวยัง
ฮะ
บินไปไหนบินไปกี่โมงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอยังไม่จะอยู่เที่ยวต่อ
เอาเถอะ
อืมปารีส
อืม อืม
อยู่เที่ยวต่อบ่ได้อันนั้นเลย
โอ้ยเบิ่งดากสร้างไฟปารีสได้ผลนะ คุณ
<laughs> สั่ง
ดากสร้างไฟปารีส
ให้แล้วสายไฟขึ้น
หันก็ไปหาบิวจิตเนาะบิวจิตบ่เหยียบมาเว้ยแล้วยานคอย
เอาฉันเย็บอยู่มันนั่นมันมัน
เรานิ้วเออ
ฆ่าแม่เออ
เออเหยียบเขามา มันจะบางหอยไอเฟลเขาเป็นเป็นเทือกมานั่น เห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่
นี่มาแล้วมาแล้วทุกคน
เสียงขึ้นจมูกเลยพอนะ ตันดังนิดหน่อยพี่น้องอากาศเปลี่ยน
เอาถามข่าวถามข่าวพยาบาลก่อนเป็นจังใดก็คือเขาโรงพยาบาลโรงอย่าง
ว่า
เอฟ ซี แฟนคลับก็อยากรู้
หมู่บ้านนี้อัน
อืมกูกูอยากรู้
ที่อยากรู้ วงเล็บมัน อ่า หมู่บ้านนี้อันไปซ่อมอย่างวะ
ไปไลฟ์สด
ไปไล่ซัวเซตไปขายอันผ้าห่มหมู่บ้านนี้พอขายเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ว่าเป็นปกติเป็นคนบ่เขาโรงพยาบาลดอกแม่นบ่เขาก็ได้ว่านี่นอนแล้วก็แล้วไปจังซี่แม่บ่ได้เป็นไข้เป็นหยังจังซี่นะแต่ว่า
อืม
เหมือนร่างกายมันอ่อนเพลียเราทำงานเยอะรับรับงานเดือนวันหนึ่งอ่ะสี่ถึงห้างานสูงสุดคือห้างานเป็นแม็กซิมัมแล้ว
อืม เจ้าคือเฮ็ดคักแท้เจ้ามีหนี้มีสินอีหยังแน่นี่
บ่มีหนีแต่ว่าบ่มีหนีแต่ว่าก็เฮ็ดปานมีหนี
อู้ยเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดแท้เนาะ
เกิดจาก เมื่อหนึ่งสัปดาห์เมื่อหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรับงานวันละสี่งานอ่ะตอนเที่ยงสมมติว่าบ่ายบ่ายงานหนึ่งตอนเย็นงานหนึ่งตอนดึกงานหนึ่งแล้วก็ตอนค่ำก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตเจ้าของวงเจ้าของไปหางาน
จ้า ค่ะ
แล้วก็ตากแดดตากหมอกมันก็เลย ร่างกายเขาเรียกว่าอะไรอ่อนเพลียสินะ
อ่าเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ
ก็เลยไปหาหมอบอกว่าหมอว่าสิให้หมอฉีดยาให้มันจังสิ เศร้าเร็ว
เจ้าจะเป็นบ่แข็งแกร่งแข็งแรงคือบิวจิตรชริยาเนาะค่อยๆมือละหางานมือละหางานขี่ม้าตายหาโตข่อยก็บ่เป็นหยัง
เป็นยังล่ะ <laughs>
ข่อยนี่แข็งแกร่ง
เออ
เออแข็งแกร่งเลยบิวจิตรชริยาแต่กี้ก็เป็นคือเจ้านี่ล่ะแต่สมัยรับงานใหม่ๆ
เออ อืม อืม
สมัยรับรับงานใหม่ๆสมัยตะกี้ผู้ยอดรวยดังๆออกมือละหางานคือกันบอด
อืม เอ อสมุนเด้
เออสู้มือนี่ปึงปังปึงปังขาย
งาน
งานละโอ้ยก็มีแน่อยู่
เออ
แต่ว่าเว้าถึงมา มันก็มีโตซอย
เออ
มีโตซอยให้บ่ย่มบ่ออมบ่เมื่อยบ่เพลีย
ตี
เออ นี่
เอาเราตีเริ่มเราตี
เริ่มแล้ว
<laughs> ฝากเมื่อตี
บ่เบาอยู่นำกันคือเก่าบ่ได้ว่านี่เว้านี่คือว่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
โอ้ตะตะกี้เจ้ากับงานหลายเนาะ
แมน
อันเนี้ยจะบอกไว้ก่อนว่า เพลงฮอยเจ๊ไม่ไปแสนเนี่ยดังได้เพราะว่ามีเพลงดังมาก่อน
อ่ะอันนี้บอสเปิดใจเลย
ใช่เราจะพูดให้ฟังก็เราจะเดี๋ยวไปถึงเรื่องนี้เนาะเรื่อง
อืม อืม
งานเยอะเนาะ
อืม
คือขอท้าความกับว่าสมัยก่อนน่ะเราก็ทำวงดนตรีกับนั่นแหละสมัยอนุนแหละ
ใคร
มาดิอดีตปัจจุบันอนาคต
อดีตภรรยา
เออนั่นแหละ
เออ
มาเนี่ยเพลงนี่มันดังแล้วมันรายการหมอลำแล้วมันกำลังดังใช่ไหมแล้วแกแบบทำคลิปแบบว่าเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินสิ
อืม เออเราเราไปให้พี่พี่ช่วยโปรโมทให้ในในหมอลำเออหมอลำไอดอล
มัน พี่ดาราเออ มันก็เลยดังช่วงนั้นใช่ไหมมันพอมันดังปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเอ้าเพลงนี้คือดังว่ะมันดังไม่กี่วันเองนะประมาณหกถึงเจ็ดวันนี่แหละประมาณหกเจ็ดหมื่นนี่แหละมันดังต่อกันก็เลยโทรหาอาจารย์บิ๊กฮูลินว่าข่อยอยากได้เพลงดังแบบเนี้ยแต่ข่อยแน่
อืม อืม กูอยากได้เพลงดังแบบนี้
เออ
มึงก็สร้างขึ้นออกเนาะ
แล้วข่อยเป็นคนต่อเพลงที่สองเลยดิ
<coughs>
เพลงสองดังต่อจากนี้คือดังเลย
เพลงฉันออกสองวันหรือเปล่า นางโทรไปหาบิ๊กภูบิ๊กภู
สองวันไหม
ใช่สองวันสองวันเลย
เออสองมือ
แล้วแล้วนี่ก็ได้ได้ข่าวเลยบอกว่าบิวบิ๊กภูน่ะโทรมาหานี่อยู่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะให้แต่งเพลงให้เขาสิเอาไปทางจังใดดี
เออ อืม
เออแล้วแต่มึงเด้อฉันก็วางสิหมายความว่าในความเป็นบิ๊กอ่ะมันก็จะแบบว่าเกรงใจแบบว่าเออ
อืม
ถ้ามันไปเหมือนกันแล้วมันจะอะไรยังไงเสียนะ
เออ
ฉันมาเธอคือไปตามแบบเธอเลยบิ๊ก
อืม
ก็เลยว่าอ่ะอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่โทรไปว่า
เออ
เอาให้มีทอนประหารแบบนี้
เออ
เออสิจังไดกัน
มันก็เลยเป็นแต่ไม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 ่มีคำซ้ำเด้ไม่มีคำไม่มีคำเล่นแต่ว่าเป็นคำแบบเห็นบ้างไฟแสนต่างถาสามสองหนึ่งไปเห็นบอลล่ะมันก็แบบมีคำแบบซ้ำๆนะแต่มันกลับมาแบบแบบของมันเองก็เลยเป็นที่มาของเพลงบั้งไฟแสนแต่ว่าเราน่ะเห็นแล้วเราเร็วหัวเราเป็นคนหัวเร็วเนาะคิดปุ๊บอย่าทำเลยต่อสายเปิ้ง
อืม อืม
หาจากมีพวกเล่นเลยแล้วก็ทักไปหาเรา
เพลงฉันออกสองวันฉันจำได้เพราะอ่าตอนนั้นบิ๊กก็โทรมาหาฉันเหมือนกัน
แมนบอ อืม
พยาบาลโอ้บอเป็นพยาบาลบิ๊กผู้
เออ
<coughs> เพลงออกสองมือ
ข่อยก็เลยผมก็เลยแบบว่าแบบว่านี่แหละเป็นเป็นแรงบันดาลใจในการแบบทำเพลงแล้วทำค่ายมาคือแต่ก่อนมีศิลปินหญิงเนาะ
อืม
ยัดใส่ปุ๊บดังเปี้ยงน้ำกลนกันมาเลย
แล้วตอนตอนสองวันบิ๊กโทรมาใช่ไหมบิ๊กโทรหาบิ๊กภูใช่ไหม แล้วทีนี้ไม่เกินประมาณบกถึงเดือนมั้งเกือบเกือบจะเดือนอยู่ เพลงนี้ก็ปล่อยออกมากันนั่มไล่ดากกันมาเลย
ใช่ไล่ด่ากันมาเลยแบบแล้วผมก็ทำการตลาดคือผมก็ทำคลิปแบบเต้นนั่นนี่นู่นแบบ
เออ แมน
ให้มันให้มัน mass ในโซเชียลเนาะมันก็เป็น
แมน
mass ท่าแบบท่าเต้นท่าอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> เออ
กระน้ำกลออกมาเลยแล้วก็จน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 ถึงตอนนี้จนถึงตอนนี้แหละคือเพลงมันก็ลบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออ เออบอ
แต่พูดถึงว่าที่มาที่ไปก็คือ
เออพูดถึงมาที่มาที่ไป
รู้จักกันมาแต่ว่าจริงๆแล้วรู้จักกันก่อนที่มันจะถูกไหมวะ
เธอฉันไปเห็นเธอหนูพูด
ฉัน
ไม่เธอน่ะติด
เราไปเจอกันอยู่หลังห้างก่อนนะ
ติดตามคือตอนตอนนั้นใช่ไหมตั้งแต่สมัยพยาบาลฟินแลนด์ยุพุนละเออเพิ่นก็เฮ็ดคลิปบอกว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดคลิปเป็นเจเจไฟเจไปเบิ่งบิวจิชริยาเพราะว่ามักบิวจิชริยาลองว่อนพอพระล้านใช่
จ้าจ้า เออ เออ เออ
อันนี้คลิปแรกที่ฉันที่ฉันดูดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฉันรู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้เพื่อคลิปแรกเพราะว่าเพิ่นน่ะเป็น
อืม
เอฟ ซี เฮาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นชื่นชอบเฮาร้องเพลงก่อนร้องก่อนล่ำเพิ่นเป็นคนมักหมอลำพี่น้อง
เออ
เออเพิ่นร้องอันว่อนเจ้าพ่อพระล้านใช่ตะกี้
พูดไทยพูดไทยเนี่ยเรามีแต่เรามีแต่คนดูเราเป็นคนไทยนะ
ข่อยร้อง เอาเหรอ
พูดไทยนิดนึง
ไม่ได้
ผสมไทยหน่อย
ผสมไทยหน่อยเนาะ
เอออ่ะ
เออ สมัยตะกี้โอ้สมัยแต่ก่อน
เห็นไหมเจ็ดพันแล้วเนี่ยคนคนดูเรื่อยๆเนี่ยเขาต้องการแบบไทยซับ
เออ สมัยแต่ก่อนเนาะ
คนไทยดูเยอะนะ
เออ
อ่าคนไทยดูเยอะ
ก็นั่นแหละ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะทำคลิปเหมือนว่า มีคนถามว่าจะไปไหน จะไปดูบิวจิตรชริยาว่าจะพอบาลานใช่เอียงสินะเออข่อยก็เลยจักเจ้าแต่พุ่นบัดนี้นี่ข่อยไปเล่นอยู่อุดรมื้อนั้นอยู่แถวบ้านเล่านั่นล่ะเราก็ไปหาไปหลังเวที
อืม
เราก็ไปหลังเวทีแล้วก็ว่าบิวจิตรชริยาเราว่าเราไปเปิดเต็นท์ข่อยเด้พี่น้อง
เออ
เราไปบุกเต็นท์ข่อย
ตอนตอนบ้านโสดตอนตอนบ้าน
ตอนนั้นบอกท่านเจ้า
ยังไม่โสด
ยังไม่โสดคือมีครอบครัวอยู่ตอนนั้นอ่ะมีครอบครัวอยู่ไปกับทีมงานของครอบครัว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไปกับครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จ้า
เออ แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไปพอดีฉันก็เลยตั๋วขายเสื้อให้นาง นางก็ซื้อแจก
เสื้อเสื้อแฟนคลับไม่เสื้ออะไรเป็นรูปนาง
เออ เสื้อแฟนคลับ
กี่ตัววะตอนนั้น
ฉันไม่ได้ขีดตัวแต่ว่าฉันขายอีหลีนั่งก็ซื้อ
ตอนนี้เสื้ออายุใส่แล้วป่ะเนี่ย
ตอนนั้นเพลงไม่ดังมั้งตอนตอนนั้นเพลง
ไม่มีเพลงเลยฉันยังไม่มีเพลง
ไม่มีเพลงมีแต่กรมีแต่กรลำ
แมนก่อนล่ำกับก่อนล่ำผู้อื่นเอาก่อนล่ำผู้นั้นผู้นี้คือจังกันเอาก่อนล่ำพวกพี่ฝนทักล่าผาเตี่ยมมาลองมันกับแมดมันกับยังสีเป็นเป็นทั้งสั้นไป
อืม เออเออ เออ
เออแต่ว่าบ่ทันได้มีแต่เพลงจากของเด้มาลองว่อนจะพอพระล้านใช่มันก็มีกระแสขึ้นมาลอง
อืม พูดไทยพูดไทยเออ
ฮักล่าผาแต้ม มาลองฮักล่าผาแต้มก็มีกระแสขึ้น
อืม
และทีนี้ความหมายว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไปเปิดเต็นท์บุกเต็นท์บิวจิตกับพร้อมทีมงานครอบครัวของผู้ใหญ่บ้าน
อยู่หลังปฐมเออ
ถูกเพราะว่าวันนั้นไปเล่นที่อุดร เออ
ถูกต้อง
ฉันก็เลยว่าเธอเป็น เอฟ ซี ฉันขายซื้อเสื้อไหมใช่ไหมนางก็ซื้อแจกทีมงานหมดเลยค่ะเสื้อฉันก็หมดเลยขายวันนั้นหมด
เออ ก็เลย
ก็ไม่ผลิตอีกเลย
ก็ไม่ผลิตเลย
อันนั้นเป็นการเจอกันครั้งแรกเนาะ
<coughs> เจอกันครั้งแรก
เป็นการเจอครั้งแรกเออ
อืม
แล้วพอมาอีกทีนึงคือเพลงดังแล้ว
เพลงดังแล้วมีเพลงมีอะไรแล้ว
เจอเพลงดังแล้ว แมน
อืม
ดังบักคักเลยดังแบบเปี้ยง
ดังแบบไปเปิดเต้นมาได้แล้วล่ะ
แมนบ้าเปิดเต็นท์ไม่ได้นะคือถ้าเปิดเต็นท์คือโดนด่าแล้วเนี่ย
ตอนนั้นตอนนั้นตอนที่ดังเขาออกไปแล้วงานเองแล้วไม่เห็นแล้วหลังไม่ค่อยเห็นเวทีแล้วช่วงนั้นนะ
อ่าช่วงแรกๆยังยังไม่ได้ไป
อืม
มาปีที่สอง
อืม
เกือบเกือบปีที่สองค่อยไปรับงานเอง
อื
ปีแรกสิเป็นอันบังไฟบอ
ม
แมนแมนค่ะแม่
บังไฟกระดังไม่
เราก็ได้เอามาก๊อปใช้อยู่เหมือนกันนะ
ใช
ใช่่
อ่าใครร้อง
ดีดีโอซีแกรมปะ
ลีโอไหม ก๊อปหลายอย่างอยู่กับก๊อปแล้วหลายอย่างอยู่
หูบอบากอบค่ะหูบอ
บอก
โตเกียวโตเกียวกอบเด้
พอเห็น
ไม่หูไม่รู้ก็ก็ยิ่งดีก็ก๊อปไปเลยใจทำให้ช่วยกันโปรโมทเป็นการการก๊อปเพลงอย่าอย่าอย่าไปว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กันอะไรอะไรนะ
อืม
เออ
จริงๆการก๊อปเพลงหรือก๊อปอะไรเนี้ยมันเป็นการช่วยกันโปรโมท
เออ
ให้ดังยิ่งขึ้นไปดีกว่า
แล้วเพลงบ้านไฟแสนที่คุณอี้เขาคุณจะจะเอามาร้องใหม่เหรอบิ๊กภูมาขอเพื่อนฟินแลนด์นะว่าเธอสั่นให้ฉันนั่นให้นั่นหนึ่งนี่แบบลองในบอเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไม่ในบอและอัดไปนี่
อ่ะ ยัง
มันรออะไรอ่ะ
อ่ะฉัน ฉันขอพูดก่อนในในตรงนี้ว่าเนาะ เออ ที่บอกว่าใครจะเป็นผู้ที่จะมา
คืนชีพ
คืนชีพหอยใจบั้งไฟแสนปลุกชีพ
ปลุกชีพ
บิ๊กภูโทรมาหาฉันนี่แหละครั้งแรก
อาจารย์บิ๊กภูเนี่ยคืออาจารย์อาจารย์นะคนแต่งเพลงบางคน่ไม่รู้เข้าใจ
อ่า ใช อะไรนะไม่ตรงเขาเรียกอะไร
เป็นเจ้าของเพลงบอกเขาเรียกอะไร
นะ
พูดผู้ประพันธ์เพลงพูดเต้งเพลงกันละ
ไม่ไม่ไม่ ผู้ประพันธ์เพลง
อืม
เออบิ๊กภูก็โทรมาหาฉันนี่แหละแต่ฉันก็เลยฉันอะไม่เอาจริงๆฉันไม่มีเวลา
ครับ ครับ
ฉันไม่มีเวลาไปทำฉันก็อยากทำแต่ว่าฉันไม่มีเวลา ฉันก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้มัน ฉันมีในในนามของฉันที่เป็นเป็นเป็นนักร้องเนาะเป็นศิลปินเนาะบิ๊กฉันมีเพลงที่มันสร้างชื่อให้ฉันอยู่แล้ว อืม
อืม
คือเราเฮามีเพลงเฮาแล้วไหมให้โอกาสเด็กน้อยท่านอื่นๆหรือศิลปินท่านอื่นๆที่เพิ่นที่เพิ่นแบบว่าพร้อมที่จะเฮ็ดในตรงนี้แล้วก็หมายความว่าอยากต่อยอดอยากฟื้นฟื้นคืนคือเพลงมันเลือกคนอ่ะถ้ามันเลือกฉันมันคนควรเป็นของฉันเพลงนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหมบิ๊ก
อืม
เออ
อ่าฉันก็เลยว่าฉันไม่เหมาะหรอก
อืม
ไม่ใช่ฉัน
อืม
มันไม่ใช่ฉัน
อันนี้คืออาจารย์บิ๊กเหรอ
ใช่ฉันคุยกับอาจารย์บิ๊กแต่ฉันก็เลยว่าให้อาจารย์บิ๊กอ่ะหาเด็กๆไหมหาอย่างเช่นสังกัดโตเกียวอย่างเงี้ยควรทำมากๆเลย
อืม
อืมเพราะว่าหนึ่งสัญญาอะไรอยู่ในมือเราลิขสิทธิ์อยู่ในมือในการครอบครอบครองของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหมถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยากจะปั้นใครขึ้นมาเป็นต้นฉบับเลยมันทำได้บิ๊ก
อืม
ซึ่งถ้าฉันฉันเป็นคนอื่นอันนี้ฉันพูดตรงๆว่าฉันเป็นคนอื่นอื่นในที่นี้คือไม่ได้อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิก
อืม
ถ้าฉันทำมันก็ได้เป็นแค่ cover มันไม่สุดอะบิ๊กมันไม่สุดอืม
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่ของฉันโดยแท
ใช่มันไม่ใช่ของฉันโดยแท้
้ ซึ่งของฉันโดยแท้มันก็มีอยู่แล้วมันดี
มีอยู่แล้ว
แสดง
อยู่แล้ว
ใช่
ว่าอาจารย์บิ๊กอาจารย์บิ๊กคือเลือกแล้วแต่เธอไม่รับ
ด้วย
ใช
เพราะเธอไม่ใช่ไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่ตัวเองไม่ใช่
่ ไม่ไม่ใช่ถ้ามันใช่มันใช่ของฉันตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
เออ
เธอว่าไหม
ก็จะคงเป็นงั้นแหละอืม
ถูก อืมเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องตกไปอยู่ในความคิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเดิมว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นว่าใครเหมาะสมทุกคน
และนี่คือคนที่จะร้องเพลงหอยใจบ้างไฟแสน
หอยใจบ้างไฟแสนมาค่ะ
หนึ่งสองสาม
แม่
ว่าไปยุโรป
เจ้าคือว่าสดว่าใสแท้
สนุกซึมเศร้าบอ
เอ อ
ฉันเป็นไหน
เจ้าก็ดูซึมเศร้าว่าสมว่าสิว่าเป็นต้นฉบับแท
ฉันเมิดประจำเดือนหลาย
้ อุ้ย
ปีแล้ว
แม่
บิวตั้งแต่
ฮะ
อันนี้เขาสดใสนะนี่
ฉันเป็น ใช่ตั้งแต่ฉันเป็นผู้หญิงมานะฉันประจำเดือนไม่มาเลยนะสามสิบกว่าปีแล้วที่ประจำเดือนฉันไม่มาทำยังไง
แม่ แม่โอ้ยอย่ามา
ฉันผมหลวงเนี่ย
บอกด้วย
อะอย่างนี้เขาจะมาร้องเพลงบั้งไฟแสน
ฉันเล่นในตัดผมสั้น เออ
อ่า
คือเขาจะไปแบบว่าอะไรกันล่ะแบบฟื้นคืนชีพเพลงนี้เดี๋ยวลองเทสดูในฐานะที่แบบเป็นอาจารย์
อ่า
ให้ฉันสารภาพไหมตอนแรกฉันจะร้องเข้ามา
เดียวกัน เออ
ฉันสารภาพเลยฉันลืมเนื้อฉันรู้อยู่ว่าพวกเธอส่งคิวให้ฉันว่าให้ฉันน่ะร้องเพลงเข้ามาแต่ทำไมฉันลืมเนื้อ
โอ
เอ้อ
ย สัว
ฉันเปิดเนื้อก่อน
เอามาเดี๋ยวฉันฉัน train ฉัน train
เอออ่ะอ่ะเธอเธอต้องสอน
อ่า
อืม
เดี๋ยวนะเธอเธอได้อาจารย์บิ๊กได้ปล่อยอะไรกับเธอเพลงนี้ไหม
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อย
ห้อยใจแบบ เทคนิคเทคนิคอ่า
อ๋อปล่อย อ่าเอาอีกเป็นเทคนิคบิวจิตดีกว่าเทคนิคบิ๊กพูเฉยๆ
อ่าเทคนิคเบลจิต ว้า
<laughs> ว่าคักเด็ดสูเทคนิคบิ๊กพูเฉยๆเอาเทคนิคบิวจิตกันสาวยโสธร
เออ ป๊าดมันต้องมีลูกขาดลูกอย่างสิ
เอา แม่นต้องมีลูกขาดลูกหยังลูก
รู้แล้วทำไมพี่จิไม่ร้องท่อนสูงมันสูงอะ
มันขาดบอมิวจิเลยบอรู้
บ่แม่น บ่แม่นว่าบ่เหมาะสมบ่หยังดอกติ
ว่ามันลองว่าอะไร
มึง มึงบ่ต้องให้สรรหาคำมาเว้า
โอเคที่พูดมาทั้งหมดว่าไม่เหมาะสม
เออคือ
มันลอง
เพลงเลือกฉัน
เสียง
ว่าใด
เสียงสูงไม่ได้
ฉันเลือกเพลงเพลงต้องเลือกฉันขึ้นสาวไม่ได้ค่ะ บิวจิต
สูงบ่ได้
ต้องไปดูคลิปที่นางร้องตอนตอนเหนือที่แบบ
ถูก
มีบอก
มี คือคือลองแล้วมันไม่ได้
ใช่ คือเป็นไงบ้างหลังจากที่แบบ เพลงดังแล้วงานเยอะงานลุมแบบ
เพลง
งานลุมยิ่งกว่าปอบ
ถูก
เออ
ใช่ไหม
ต้องถูกต้องเพลงดังแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยนะพี่บิ๊ก
คิดว่าตัวเองจะดังไหมคิดว่าตัวเองจะดังขนาดนี้ไหม
รวด
ไม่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 เพราะว่าเรามาจาก บ้านนอกบ้านนาเนาะหมอลำบ้านนา
คนมา
คุณ
เสียงสาวบ้านนา
จากดิน
เป็นหมอลำซิ่งมาก่อน
เสียงสาวบ้านนานี่
คุณหมอลำซิ่งของจริงเลย
ใช่ถูกต้อง
นี่คือหมอลำซิ่ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนว่าก่อนเป็นหมอลำซิ่งกับกับอันอันก่อนเลี่ยนจบนะอันชุดแดงๆนะอันไหนก่อนกัน
แม่เป็นเป็นมาตลอด
เป็นหมอลำซิ่งมามาก่อนแล้วใช่ไหม
เป็นเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนเป็นเป็นหมอลำซิ่งตั้งแต่อายุสิบสองปี
เป็นลูกศิษย์ใคร
เป็นลูกศิษย์อาจารย์ยอดเพชรเมืองศรี
เลยจังหวัด
อ่าอาจารย์ยอดเพชรเมืองศรีอยู่อุบลนั่นแหละเป็นเป็นปราชญ์หมู่บ้านปราชญ์ชาวบ้านแกเป็นเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่ในอยู่ในหมู่บ้านฉันนั่นแหละ
อ่า อืม
เออเพิ่นเห็นแววเฮ้าท่านเห็นแววฉันก็เลยว่าเด็กคนนี้น่าปั้นจังเลยบวกกับ ด้วยฉันมีใจรัก
แต่หลายคนเข้าใจผิดว่าคุณเป็นลูกศิษย์อาจารย์ดอกอ้อจันเมืองนะ
ไม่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 ตอนนั้นไม่มีทุนไปเรียนกับแม่ดอกอ้อ
ไม่ใช่ อืม อืมอืม
ตอนนั้นแม่ดอกอ้อลูกศิษย์เยอะมากแล้วก็ตัวเองเราเราไม่มีทุนไปเรียน
เออเออ
อืม
อืม
เพราะว่าตอนนั้นใครเคยจับซอยย่า
ก็เป็นหมอลำซิ่งมาตลอดเนาะอันนี้หมอลำซิ่งของแท้พี่น้องตอนนี้ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วแต่ว่ากับลำซิ่งคือเก่ายังออกงาน
แมน
ลำซิ่งลำเหมือนเดิมเจอทุกมีมีกรมีอะไรทุกอย่างถ้าให้กลับไปลำก็ลำได้
ออกงานเยอะดังมาก
ออกงานเยอะ
วันหนึ่งงานเยอะกี่งาน
วันวันหนึ่ง
พีคสุด
พีคสุดประมาณสี่งาน
อืม
ไม่ไม่ถึงห้าสี่
อืม
สี่งานนี้คือเต็มแม็กแล้วนะพี่บิ๊ก
สี่งานคืองานละประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง
งานละชั่วโมงครึ่งค่ะ
อ่า
เออ
ชั่วโมงครึ่ง
อืม
สี่งานสี่งานต่อวันนี้เนาะ
ใช่แต่ว่าจะรับคอนเสิร์ตสี่งานในวันเดียวไม่ไม่ได้นะแม่ไม่ได้มันต้องมีงานแบบมันก็ต้องต้องมีงานแบบมี backing track มีเอ่ออะไรไปเพราะ
อืม
งาน
ว่า
งานห้างานอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ถ้า
โชว์ตัว
ถ้าเป็นถ้าเป็นวงอ่ะเรารับไม่ไหวแน่ว่าการเดินทางมีอะไรใช่ใช่
มีเต็นท์มีซอฟมีนั่นนู่นนี่อ๋อเราเรามีนักดนตรีด้วย
เออ
ใช่
แห่กันไปอาจจะยาก
แมน
เออ
ลำบากเออเออ
แมน บางพื้นที่มันมันไก่มันไก่ละบางตรงเวลาบ่ตรงเวลาโอ้ยขอจิบน้ำก่อนเด้อ
โตนยากมันโตนยาก
โอ้ยจีเพื่อนละ
อ้าวแล้วฉันล่ะ <laughs> พักสักครู่เดียวค่ะเออมาแล้ว
นั่นแหละ
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าดังมากออกงานเยอะแล้วแบบร่างกายเป็นไงบ้าง
ป่วย ป่วย
อืม
ออกงานเยอะป่วยลืมรักตัวเอง
เออ
ฝ่าวน้ำเงิน ผู้ลางคนว่าเปาะ
อันนี้บอกไผ่ อันนี้
กูบอกมึงอะล่ะ
อันนี้บอกไผ่
<laughs> มัน มันบอกกูเลยว่ะ
กูยังมาบ่มีลูกมีเต่าเด้อ
เออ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 
เออ
สิว่าตายนี่ป๋าเงินบ่ได้เด้อค่ะ
มีผัวอยู่ด้วยล่ะ
มีผัวอยู่
<laughs> ไปต่อละ
เออ
อ่ะ
อ้าวเบาถึงว่ามันเมื่อย
อืม
เออ
มันป่วยร่างกายมันประสิทธิภาพในการทำงานมันลดลงนะบิ๊ก
อืมอืม
ด้วยเราอ่าบิ๊กเป็นผู้ชายอาจจะความแข็งแรงอะไรนี่เราเป็นผู้หญิงไง
จ้า
เขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นชะนี
ครับ
เออ
เวลาบาดนี้ชะนีเนี่ย คือหนึ่งเดือนมันก็ต้องมีวันนั้นของเดือนใช่ไหมล่ะบิ๊ก
เออ
ยิ่งเป็นวันนั้นของเดือนบ่จักปวดท้องเจ็บท้องปวดหัวเขาเมื่อยเมื่อย
สมอยลงสมอย
เออ
สมอยลงขึ้นเวทีก็สิบ่ได้
ลงที่แบบนี้ โอ้ภาษาไทยภาษาไทย
ประจำเดือนคือแบบว่าหน้าก็จะแบบ หมองมองพอมอ
ออก ออกงานใช่ไหม เจอแสงไฟอย่าว่าแสงไฟหน้าเวทีเนี่ยไม่ทำร้ายเรานะบิ๊กหนึ่งแต่งหน้าทุกวันหน้าโทรมเครื่องสำอางมันกัดกินเรานะบิ๊ก
อืม แต่แต่ก่อนหน้าผู้ให้จริง
อืม
ใช่
เก่ามากบิวเจคือถ้าไปเจออยู่ข้างนอกเนี่ยผู้ใดมาขายผักอีกอย่างนี้นี่แต่ทุกวันนี้สวยมาก
แม่ค้าขายปลาบ่
ทุกวันนี้คือออร่ามากแบบปี
คำว่า
หลังจากคือดังมาคือแบบ
คำว่าหน้าบ้วนรองพื้นก็คือมาจากบิวจิกเลย
แม่
<laughs>
แม่หน้าบ้วน
นี่คือต้นตำรับของคำว่าหน้าบ้วนรองพื้น
เปรียบเทียบอดีตอดีตเออ
เออหน้าบ้วนร้องพื้น
ตอนนี้ตอนนี้โอเคมาก
หาค่ายเครื่อง
หน้าไข่เครื่อง
เออ
ทุกคนออกงานแต่งหน้าแต่งอย่าง
ภาษากลาง
ทุกคนแต่งนะ
คือเรามีเราเป็นเราเป็นช่องดาราคือตอน
แต่งหน้า
หรอ
นี้คือแบบดาราดูเราเยอะ
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
เอฟซีทางกรุงเทพกรุงไทยก็ดูเราเยอะ
ภาษา
ใช่ไหมใช่ไหม คนไทยไหมนี่คนไทยดูไหม
เมนค่ะเขาบอกว่า
คนไทยหรือเปล่า
ใช่คนไทยไหม
เขาบอกว่าเมนค่ะเขาบอก <laughs> ว้ายบิวเหมือนยาย่า
บอกว่าบิวเหมือนยาย่าเลย
นี่ไงเคล็ดลับ
เพราะแล้วเราจะขายยำยาขายยา
เคล็ดลับเคล็ดลับอืม
เออ เข้าแล้วบอก
เราต้องมีตัวช่วย
อ่ายา
อืม
เราต้องมีตัวช่วยนะคุณบิ๊ก
อืม
อืมเพราะฉะนั้นบิวจิตรชริยาก็เลยมาเจอตัวนี้
รู้จักย้อนไผ่นี่ไผ่ภาคกินนี่
เอ้าไมพัสลี
โอ้ย
คุณแม่เตี๋ย
คุณเมย์
เอามือนี่เขาจะเป็นซีรีส์มากขึ้นเป็นซีรีส์
เอาทีไปพัสลีมาบอก
เอามา
ไปไปไปแมวไปพัสลีมา
มันมันที่ส่งไหนวะ
<laughs> หัวหยองหัวหยอง
เออ
หัว
ตอนนี้เหรอ เอาตัวนี้มันตัวดังตัวนี้
นี
เอาฉันคือเคยเห็นอยู่ใส่วะ
่เขาเต็ม TikTok เต็ม Facebook อยู่
ติ๊ก
เต็มแอป
ตอกติ๊กตอก
เต็ม TikTok อยู่
อย่างอันกุยกุยอะไรนะกุยกุย
<laughs> อย่าว่ากุยกุยเฉยๆตังกุยจ้า
อุ้ยตัวนี้ดีมากนะเธอ
เธอเห็นใช่ไหมเขาขึ้นฟีดขึ้นอะไร
ไม่ถ้าเกิดเธอบอกว่าอันนี้ฉันก็รู้แล้วไม่ต้องมาพูดเราเราละครอะไรหรอกก็พูดเรานี่มันเป็นตัวนี้อันนี้เคยกินแล้ว
เอา
มันดีมากอะนี่
ถูก
อืม
กันนี่ล่ะกับเบ้าถึงมาเธอท้าความมาให้ฉันก่อน
ฝาก
เออเป็นยูจังหน่อย
ว่าเออเป็นจังไดเออไม่พัชรีมาแล้วเด้อ
มันจะแลนพาปลามาสิอย่า อย่าอ้างอิงอันนี้อันนี้รู้จักจากใคร
ไปวัชรี
เอาไปพัชร
ไม่พัชรีอันนี้คือ
ีแม่ มีพัชลัย
เก่าพัชรา
<laughs>
ภาพ
อันนี้คืออะไรครับคุณ
เก่าพัชรา
เออ